สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับช่องรถมือ2พรีเมียม SUV by ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมมายืนอยู่ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 68 กันบ้างดีกว่านะครับ เอารถที่กำลังได้รับความนิยมในตอนนี้นะสำหรับลูกค้าผมเลยนะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่ง ราคาไม่แรงสไตล์มินิแวนนะครับ ผมมี Honda Mobilio มาแนะนำครับ คันนี้เป็นตัวรุ่น 1.5 เครื่องยนต์ 1,500 ตัวท็อป RS ปี 2020 ครับ อายุรถคันนี้ประมาณ 5 ปีถึง 6 ปีนะครับ เลขไมล์น้อยด้วย 80,000 โลเท่านั้นเอง ได้เป็นรถแนวสไตล์แบบมินิแวน 7 ที่นั่งนะครับ ตัวท็อปแบรนด์ ฮอนด้า สีขาวนะครับ เกียร์ออโต้ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน ได้ช่วงปีใหม่แล้ว ใครที่หารถสไตล์นี้ไว้ใช้งานนะ ใครที่ถืองบอยู่ประมาณสัก 4-5 แสนนะครับ อยากได้รถแบบนี้ไว้ใช้งาน โทรหาผมเลยครับ 0984465222 นะครับ คันนี้ยังว่างยังไม่ติดจองนะ บอกเลยว่ารถสวย รถมือเดียว ผ่านการตรวจรถเป็นที่เรียบร้อย มีใบเซอร์ให้ และที่สำคัญ ใครที่ออกรถคันนี้ในเดือนนี้กับผมนะครับ ทางร้านเรามีโปรโมชั่นครับ ในส่วนของส่วนลดค่าใช้จ่าย มีประกันเครื่องเกียร์นะครับ มีใบตรวจรถให้ และที่สำคัญนะ รถคันนี้นะครับ ผ่านการตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยอดจัดไฟแนนซ์เนี่ยจัดได้เต็ม 100% เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะสำหรับรถเลขไมล์ 80,000 โลคันนี้นะครับ ป้ายแดงเกือบ 800,000 นะครับ ตอนนี้เหลือแค่เพียง 489,000 บาท ได้รถปี 20 นะ 7 ที่นั่งนะครับ น่าใช้งานมากๆ แล้วก็ค่างวดอยู่ประมาณสัก 8,000 กว่าบาทนะ 8,400 8,500 เงินเดือนก็ประมาณสัก 16,000 17,000 ขึ้นไป ใช้แค่บัตรประชาชนพอครับ ใบเดียวออกรถคันนี้ได้เลยนะ ใครสนใจติดตามตลอด 10 นาทีนี้ได้เลย เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดทั้งภายนอกและภายในประกอบการตัดสินใจจบได้เลยนะ รถอยู่กรุงเทพนะครับ ใครอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้ จองออนไลน์เข้ามาได้ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้าน ไม่ต้องกังวลว่าเราจะออกรถกันไม่ได้ ขอแค่โทรหาผม ยกหูโทรหาผม 0984465222 นะครับมาดูกันครับ ตัวรุ่นนี้ตัวรุ่น RS นะครับคลิปก่อนผมรีวิวคันสีบรอนซ์ไป วันนี้ผมเอาคันสีขาวมาสำหรับใครที่ ชอบรถโทนสีขาวนะสไตล์แบบวัยรุ่นนะแบบนี้เลยนะครับนี่ดูด้านหน้าโลโก้ RS นะครับพื้นหลังสีดำนะครับ แล้วก็ตัวไฟด้านหน้าเนี่ยคันนี้จะได้เป็นไฟแบบ Multi Reflector นะครับ ตัวไฟเลี้ยวไฟสูงไฟ LED Daytime เนี่ย built in ในโคมมาให้แล้วเรียบร้อยเสร็จสรรพแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกด้านล่างเนี่ยก็มีมาให้แล้วก็การตกแต่งโครเมียมด้านล่างนะดูสปอร์ตนะสมกับคำว่า RS มากๆนะครับอันนี้คือสไตล์ ฮอนด้า เลย DNA ฮอนด้า อยู่ในหน้าของคันนี้เลยนะครับทีนี้ในส่วนของตัวรถบอดี้นะครับฝากระโปรงเดิมนะครับ เหลี่ยมสันด้านข้างไม่มีการบุบไม่มีลักยิ้มนะเหลี่ยมสันสวย นะครับล้อแม็กก็จะเป็นแม็กขอบ15 two-tone นะครับยางเนี่ยได้ยางปี 23มานะรู้สึก 23 24ผมขออนุญาตดูนิดนึงได้ยางปี 23 ของดันลอปอันนี้ได้ยางใหม่อยู่นะล้อแม็กสวยด้วยนะครับไม่มีเบียดหรือไปกินขอบฟุตบาทอะไรมานะครับแล้วก็ ตัวกระจกมองข้างเนี่ยมาพร้อมตัวไฟเลี้ยว นะครับ อันนี้ให้ดูเลยนะเนี่ยให้ดูก่อน นะราคาหน้าป้ายตามที่ผมแจ้งเลยนะครับ เรามีใบสคบคุมราคาไว้นะครับ กระจกบานหน้าก็ part เดิมโรงงานนะ ตัวภาษีก็ถึงปี 69 ที่เรียบร้อยนะเราดูแลภาษีดูแลพรบให้นะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ตรวจรถนะครับ inspect นะครับ เราตรวจให้แล้วเรียบร้อยนะเรามีทั้งบริษัททั้งญี่ปุ่นแล้วก็เยอรมันนะผลัดกันเข้ามาตรวจนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นอย่างหลังคาเนี่ยสภาพเดิมเลยตามนี้ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ไม่มีกระแทกนะครับ ตัวรถติดฟิล์มให้ครบ ไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำด้วย อันนี้เพิ่มเติมให้นะครับ มีเล่มพร้อมโอน ใครจะซื้อสดรับรถได้เลย รับรถได้เลยเล่มมาภายในไม่กี่วันนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับ Honda Mobilio คันนี้นะครับ 489,000 บาท นะครับ รถสวยเดิมมือเดียว ผ่อนเริ่มต้น 8,400 8,500 อันนี้ผมกะค่างวดไว้คร่าวๆนะครับ ขึ้นอยู่กับ credit score กันอีกทีนึงนะอันทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูภายในดูเลขไมล์ด้วย เดี๋ยวไปดูรอบๆตัวรถอีกนะครับ มือจับ นะครับโครเมียมมี keyless นะครับ ภายในก็การตกแต่งเป็นเบาะผ้า คันนี้เบาะผ้านะสเปคเดิมโรงงานอย่างที่ผมแจ้งนะครับ อันนี้ อุปกรณ์การตกแต่งต่างๆ เป็นของเดิมโรงงานไม่ได้เปลี่ยนสักชิ้นนะครับพวงมาลัย Multi Function Push Start Engine นะครับ เลขไมล์80,000เดี๋ยวผมขออนุญาต กด Push Start ตรงนี้ มีระบบป้องกันการลื่นไถลด้วยนะครับ นี่ไมล์81,000หน้าปัดเรือนไมล์เป็น โทนสีแดง เพราะว่าคันนี้คือ DNA RS นะครับสปอร์ตนั่นเองนะครับ ไม่มีไฟ Engine Show นะครับ หน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธ HDMI AUX ได้ เชื่อมต่อนี้ได้หมดเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนี่ FM AM แอร์เย็นอยู่นะบลูทูธเชื่อมต่อได้ กล้องมองหลังโอเคมาพร้อมตัวเส้นกะระยะ แอร์ออโต้นะครับ โอ้ยแอร์เย็นแอร์เย็นนะครับ ช่องจ่ายไฟ power outlet ซ่อนอยู่ด้านหลังตรงนี้ แล้วก็มีช่องวางของวางแก้วน้ำได้หมดนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับ เราเล่มรถมีไหมโอเคนี่ ต่อล่าสุดเมื่อปีที่แล้วภาษีต่อปีก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท ตอนนี้น่าจะมีการปรับลดเล็กน้อยนะครับ โอเค รถปี 2020 มีเล่มพร้อมโอนแล้วนะ ตอนนี้ใครสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาไม่ถึง 500,000 นะครับ ได้รถ 7 ที่นั่งนะครับ ที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันสำหรับคนที่มีครอบครัวนะครับเนี่ยลองดูเลยดูสภาพเพดาน มีแอร์2ตอนตอนหน้าตอนกลางนะครับ เบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสเปคเดิมโรงงานเองผมเปิดให้ดูก่อนภายใน ตัวรถไม่แคบนะครับ ผมสูง 172 นะครับ นั่งได้สบายอยู่แล้ว ที่นั่งด้านหลังแถว 2 เนี่ยเขาจะสูงกว่าด้านหน้า เพื่อทัศนวิสัยในการมอง นะเนี่ยเห็นไหมมีแอร์ด้านหลังนะครับ มีมือจับให้ด้วย มี handle ให้ด้วยทั้ง4จุดเลยนะครับ ขึ้นลงสะดวก นะ อันนี้ผมลองขึ้นมานั่งแหละ นี่ไปไหนมาไหนบอกเลยว่าสะดวกสบายครับครอบครัวที่มีประมาณ 4-5 ท่านนะกำลังดี นะครับได้รถแบบนี้ไปใช้งานนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงโครงสร้างตัวรถแรงต่างหูหิ้วประตูของเดิมหมด รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ นะเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดหมดเลย นี่รถปี 2020 นะครับ20 แท้นะครับคันนี้นะ 489,000 บาทครับ Mobilio คันนี้นะครับป้ายทะเบียนนี้เลย5263ใครสนใจโทรหาผมได้เลยนะท้ายเดิมมีกล้องไฟท้ายของเดิมหลอดไส้ทั้งหมดรถไม่มีชนหน้าชนหลังมากระจกบานหลังยังเป็นของเดิมนะถ้าชนมานะครับเปลี่ยนแน่นอนนะครับกระจกบานหลังไม่เดิมแบบนี้นี่ พอเปิดเข้ามาเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้าง ดูนะครับโครงสร้างตัวรถเห็นไหมครับ เม็ดอาร์ค ของเดิม รถไม่มีการชนหนักๆนะครับให้ดูเลยสภาพ ของเดิมโรงงาน นะ เบาะด้านหลังก็พับปรับได้นะอันนี้เป็นเบาะผ้านะครับอันนี้ผมกางให้ดูก่อนด้านหลังวางของได้กระเป๋าเดินทางถ้าวางไม่พอเราพับ ได้เลย นะเราปรับพับได้เลยนะครับนี่ผมพับให้ดูก่อน แล้วก็เราดึงสลักตรงนี้ขึ้นมาจะมีสลักดึงแบบนี้นะพับขึ้นมาเลย นะครับ เพิ่มพื้นที่การวางกระเป๋าเดินทางได้กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้เลยนะ วางได้จักรยานพับของเด็กเล็กอะไรต่างๆวางได้หมดนะครับแล้วก็เนี่ยถ้าเรามาดูที่ด้านหลังเขาให้อะไรบ้างมี เหมือนจะมีลำโพงนะ มีที่วางแก้วน้ำให้อย่างละจุดนะครับมีที่พักแขนให้พร้อมเนาะภายในก็ไม่ได้แคบไม่ได้ดูอึดอัดอะไรนะต้องบอกแบบนี้นะครับสำหรับ รถคันนี้ก็ใครที่แบบที่บ้านที่จอดรถไม่เยอะไม่กว้าง นะกว้างไม่มากนะครับรถประมาณนี้จอดได้นะถ้าเป็น Fortuner อาจจะคันใหญ่นะอันนี้เปรียบเทียบไซส์ให้ดู ถ้า Fortuner มิติตัวรถอาจจะกว้างและใหญ่กว่านี้แต่อันนี้ก็คือเล็กลงจอดได้แน่นอนนะครับบ้านเขาเรียกว่าอะไรบ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์นะครับเอาเข้าจอดในบ้านได้ไม่มีปัญหาแล้วรถคันนี้ก็สภาพสวย นะครับสภาพสวยหมดโครงสร้างต่างๆอันนี้เดิมหมดเลย นะครับ มีแผ่นปูผ้ายางให้ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าเดินตะเข็บอย่างดีนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับ ส่วนโครงสร้างตัวรถสียังคงเดิมนะครับโครงสร้างรถ เดิมแผ่นเพจตัวรถเดิมรหัสเครื่องยนต์ L15 นะ นี่เลย โอเคนะครับสำหรับคันนี้นะดูรายละเอียดตัวภายนอกภายในตัวรถใครสนใจก็ยกหูโทรหาผม 098 446 5222 นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์ ขึ้นเบอร์มาให้แล้ว ID Line ก็ทักได้ ID Line OAT 667คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเริ่มต้น 2.79% นะครับอยู่กรุงเทพต่างจังหวัดได้เรทดอกเบี้ยเดียวกันผ่อนเริ่มต้นประมาณสัก 8,400 8,500 โดยประมาณนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยนะครับในวันรับรถเอาแค่บัตรประชาชนใบเดียวมาแค่นั้นเลยนะครับรับรถได้นะครับใครสนใจคันนี้รีบตัดสินใจสามารถจองออนไลน์เข้ามาได้เลยนะครับปลอดภัย 100% เรามีเอกสารระบุรายละเอียดต่างๆไว้ชัดเจนนะครับยังไงก็ฝากไปด้วยสำหรับคันนี้ Mobilio 489,000 บาท ผ่อน 8,000 กว่าบาทนะครับ สนใจรีบโทรเข้ามาก่อนรถติดจองนะครับอันทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับ เดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างด้านหน้านะ เดี๋ยวมาดูว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไง สมบูรณ์มากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันต่อนะครับ คันนี้ก็จะมาพร้อมเครื่องยนต์ iVTEC 1.5 ลิตรนะครับ 4 สูบ ประหยัดน้ำมันนะ เห็นรถแบบนี้นะครับ อยู่ประมาณสัก 13-15 โลลิตรนะครับ ก็ถือว่าคุ้มและประหยัดนะครับ สไตล์รถครอบครัวแบบนี้นะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ เสียงเครื่องยนต์เอกลักษณ์เลยแบบนี้สำหรับตัว ฮอนด้า นะครับ สายพานหน้าเครื่องทำงานปกติครับ ระบบแอร์ทำความเย็นปกติเลยตัวท่อจะอยู่ข้างตัวระบบกล่อง ABS นะครับ ให้ดูสภาพ ตัวรถเนาะ แบตเตอรี่พร้อมใช้นะครับ ตัวกรองอากาศแรงต่างอุปกรณ์ต่างๆนะครับ สภาพสมบูรณ์ไม่มีแตกหักนะครับ พวกกรองเกินพวกนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวคานหน้านะครับ จะมีแผ่นปิดคานหน้ามาให้แบบนี้ครบเลยนะ แล้วก็หม้อน้ำจะซ่อนอยู่ด้านล่างใต้คานนะครับ คานด้านหน้าเดิมนะ เม็ดอาร์คอะไรต่างๆเดิมอันนี้ของเดิมหมดนะครับ ในส่วนของตัวหัวน็อตฝากระโปรงครับมาดูกันนี่ของเดิม ตามซอกด้านในไม่มีร่องรอยการซ่อมรูน็อตรูกลมนะไม่มีผิดรูปนะ ซีลฟิลเลอร์ตรงนี้เดิมๆครับเล็บจิกเข้าเม็ดอาร์คเดิม นะโอเค แก้มซ้ายอันนี้ของเดิม ทีนี้มาดูด้านขวา ด้านขวาของเดิมนะครับ ตามซอก นี่เลย สภาพสวยนะครับ ฝากระโปรงก็เป็นชิ้นงานเดิมนะครับ มีบาร์โค้ดติดอยู่ครบนะครับ มีแผ่นกันความร้อนนะครับ label มอกรูน็อตรูกลมอะไรตรงนี้เดิมหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่องดักลม นะครับนะอันนี้ก็ยังติดสมบูรณ์นะพลาสติกอย่างดีเลยนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ สภาพตัวรถอะไรต่างๆนะครับ ก็คันนี้ตรวจรถเป็นที่เรียบร้อยผ่านมาตรฐานการตรวจรถนะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องตัวราคาก็ตามที่แจ้งเลย 489,000 บาท ซื้อสดได้ดูราคาพิเศษให้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ยอดจัดเต็ม 100% ผ่อนอยู่ประมาณสัก 8,300 8,400 ยูเรตประมาณนี้เริ่มต้น ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ เงินเดือนหรือรายได้นะครับ ก็17,000 บาทขึ้นไปนะครับ ในทุกอาชีพจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการ หรือเจ้าของธุรกิจเกษตรกรนะครับ โทรมาคุยสอบถามได้เลย ยกหูหาผมได้เลย 0984465222 นะครับ ID Line OAT 667 ครับ คันนี้ผ่อน 8,000 กว่าบาทกับราคาที่ไม่ถึง 500,000 ไมล์แท้ 80,000 โล รถมือเดียวอีกต่างหากสำหรับ Mobilio คันนี้ ใครสนใจคันนี้รีบตัดสินใจ รถมีคันเดียวเบอร์ติดต่อขึ้นไว้ให้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกัน อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่นะ ไปที่หน้าช่องกดติดตามไว้เลยนะครับ เป็นช่องที่รีวิวรถ SUV รถครอบครัวแบบนี้ลงช่องทุกวันใครที่หาอยู่กดติดตามไว้เลย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ